สวัสดีค่ะ แนวกินถิ่นอีสาน อาหารเป็นยา มาพบพ้อกับทุกคนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้แม่นงกับพ่อเชียนสิออกไปทำความสะอาดสวนค่ะ แล้วก็สิไปเอาหญ้ามาถ่าให้งัวนำนะคะ เพราะว่าขังมันไว้ในคอก มันสิบ่ได้กินหญ้านะคะ ทำความสะอาดสวนแล้วก็สิเก็บหญ้าเข้ามาให้งัวกินนะคะ แต่ว่าบอกพี่เชียนไว้ว่าให้เอาแหไปนำแหน่ เพราะว่าถ้าเอาหญ้าแล้วแล้วสิให้ลาวไปตึกปลา มื้อนี้คิดอยากต้มปลาค่ะ ย่างเข้าสวนหว่างมื้อก่อนเนี่ยค่ะ เห็นผักอีตู่ไทย ก็เลยคิดอยาก โอ้ ถ้าได้เอามาใส่ต้มปลาคือสิแซ่บว่าซั่น แต่ว่าก่อนที่สิไปหาปลา เดี๋ยวสิไปตัดหญ้าแล้วก็ขนหญ้าขึ้นรถไปถ่าให้งัวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้พี่เชียนลาวก็มาฮอดสวนก่อนแล้วนะคะ เพิ่นมาตัดหญ้าไว้ นงก็เลยสิมาซอยลาว เอาหญ้าขึ้นรถซอยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัดหญ้ามาแล้วเพิ่นแบกมา นงกะขนใส่รถ เทใส่รถไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวได้เต็มจักคันรถหนึ่งก็พอแล้วมื้อนี้ เก็บหญ้าขึ้นรถแล้วกะมาเก็บบักพริกเด้อค่ะพี่น้อง พริกสดๆแดงๆ เก็บไปถ่าใส่ต้มปลานี่ล่ะ ตำแจ่วอันบักพริกสด หรือว่าตำใส่ต้มปลาคือสิแซ่บค่ะพี่น้อง เนาะ ต้นบักพริกที่ปลูกไว้สวนนี่ก็บ่หลายต้นดอกค่ะพี่น้อง มีอยู่สองกอ กอละสองสามต้นนะคะ พอได้เก็บกินเนาะ ออกมาท่งยามใดก็พอได้เก็บใส่กะต่าน้อย ถ่าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นล่ะ บ้านเฮาบ่ต้องไปหาซื้อหลายเนาะ ปลูกไว้ส่ำนี้ก็พอได้กิน นี่ก็ได้เวลามาหาปลาแล้วจ้ะพี่น้อง พี่เชียนลาวย่างถือแหมาหว่านหาปลา เบิ่งกันนะมื้อนี้สิหมานบ่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับลาวค่ะ คือเป็นสิมิดๆ เป็นตาได้บ่น้อ สานี่ได้ปลาขาวน้อยสองตัวค่ะพี่น้อง บ่หมานปานใด เดี๋ยวต้องไปหาสาใหม่ก่อน นานี่มีสามสาค่ะพี่น้อง สาแรกที่เฮาเอาปลาว่าหั่น อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นสาที่สองนะคะ แต่ว่าสานี่มันนั่น ผักมันหลายโพด หว่านแหลงไปคือสิบ่ถืกปลาดอก พี่เชียนลาวไปเลยย่างไปพู้น เห็นแต่หลังลาวไวๆ อยู่นี่ เป็นสาที่สามนะคะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิหมานบ่สานี่ ก่อนสิไปเบิ่งนำลาว ย่างมาส่องเบิ่งผักหวานป่าก่อน เห็นยอดอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นตาพอได้กินอยู่ดอก มาลุ้นซอยกันค่ะว่าสานี่สิได้กินบ่ สิสมกับคิดไว้บ่ คิดอยากต้มปลานิลนั่นแหม มาเบิ่งนำลาวก่อน โอ้ คือเป็นตัวสีน้อยๆ จั่งซั้นน่ะ โอ้ คือมีแต่ปลานิลน้อยแท้
เป็นกลุ่ม
โอ้ มีแต่ตัวน้อย
ๆ เอาไปปล่อยภาษาผม
ก็สิบ่ได้ปล่อยเกือบหมดนั่นบ่นี่ ปลาบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารก็เลยบ่ใหญ่เป็น ออกมาก็มีแต่ตัวน้อยๆ ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือสิบ่ได้ต้มเด้มื้อนี้ คือสิได้ต้มอยู่ เดี๋ยวสิหาเลือกตัวพอสิงามๆ จักหน่อยก็ได้เนาะ แต่ว่าหมู่อยู่ถังนี่สิเอาไปปล่อยพู้นค่ะพี่น้อง สาแรกที่เฮาตึกครั้งแรกน่ะ เอามาปล่อยสานี่ล่ะ มันบ่ใหญ่ก็ปล่อยเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนเนาะ หว่านหัวอาหารให้มันกินแหน่จักหน่อยมันก็สิใหญ่ดอก ย่างเข้าสวน มาหาแนวไปใส่ต้มก่อนจ้า บาดนี้ อันนี้หัวจีไคบ้านเฮา ปลูกไว้ห้าหกกอ พอได้เก็บกินเนาะค่ะ ตะไคร้นี่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาต้นตะไคร้นี่ไปต้มใส่น้ำแล้วก็กินนะคะ บางคนก็ถือว่าเป็นชาตะไคร้ว่าซั่น หรือว่าเอาเติมน้ำตาลจักหน่อยให้มันแซ่บนะคะ กินน้ำตะไคร้แล้วก็สิสดชื่นเนาะค่ะ ซ่อยให้เฮารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายนะคะ ได้กินน้ำตะไคร้แล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นยังบอกว่ามันจะซ่อยลดอาการปวดต่างๆ ได้เด้ ปวดตามร่างกาย ปวดตามข้ออิหยังพวกนี้นะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากข้าวอยากน้ำ เบื่อข้าวเบื่อน้ำ กินน้ำตะไคร้แล้วก็สิรู้สึกว่ามันจะซ่อยเฮ็ดให้เจริญอาหาร เฮ็ดให้เฮารู้สึกอยากข้าวอยากน้ำได้หลายขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการย่อยอาหาร แล้วก็ซ่อยในเรื่องของขับปัสสาวะได้นำ ได้ดีพร้อมนะคะ ซ่อยขับปัสสาวะ แล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกายของเฮานำเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ว่ามาจั่งซั้น แต่ว่าก็น่าสิแม่นจริงตามความที่เพิ่นเว้าต่อๆ กันมาแหละนะคะพี่น้อง แล้วก็ไปอ่านเบิ่งในหนังสือหรือว่าในอินเทอร์เน็ตจั่งซี้ เฮาก็สิเห็นประโยชน์ของตะไคร้หลากหลายอย่างอยู่นะคะ ได้ตะไคร้แล้วก็มาเอาใบไชยาจ้ะพี่น้อง เก็บไปใส่ เพิ่นว่าเอาไปแทนผงชูรสเด้อ เป็นหยังจั่งว่าเอาต้นไชยาไปแทนผงชูรสว่าติ เพราะว่าต้นไชยานี่เวลาเฮานำมาตากแห้งแม่นจ้ะพี่น้อง แล้วก็บดๆๆๆ เอาไปใส่กับข้าวกับน้ำแทนนั่นผงชูรสได้ มันก็สิเฮ็ดให้รสชาติของแนวอยู่แนวกินของเฮานี่แซ่บขึ้นเนาะค่ะ กินแบบกลมกล่อมนะคะ โดยที่บ่ต้องใส่ผงชูรสเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโรคไตนี่ก็สิเหมาะนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิบ่เฮ็ดให้ค่าไตมันสูงขึ้น แล้วก็มาเก็บเอาใบกะเพราค่ะ หรือว่าผักอีตู่ไทยบ้านเฮานี่ล่ะนะคะ ก็เอาไปใส่ต้มปลานำกันเนาะ ผักอีตู่ไทยนี่เพิ่นก็บอกว่ามันจะซ่อยให้ลดหวัดได้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ได้มาเป็นกะต่าแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาไปเฮ็ดต้มปลากันเนาะจ้ะเนาะ ตึกปลาก็ได้แต่โตน้อยๆ เนาะจ้าเนาะ อันนี้ล่ะใหญ่สุดแล้ว เลือกได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ล้างแช่เกลือเพื่อที่จะซ่อยลดความคาวไว้อีกจักหน่อยก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอามาต้ม นี่ค่ะ เตรียมแล้ว สมุนไพรที่จะใส่ ข่าอ่อนก็มี ข่าอ่อนก็จะซ่อยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นำค่ะ ค้างหม้อเดือดๆ แล้วก็เอาปลาลงนะคะ ตำบักพริกใส่ซีหลายๆ ใบบักขามอ่อนมี บักกอกมีก็เอาใส่ลงไปค่ะ ต้มให้มันได้รสชาติแซ่บนัวแหละ นี่ผักไชยาเติมลงไปโลด ใบอีตู่ไทยบ้านเฮา อันนี้ใกล้จะสุกแล้วจั่งใส่ก็ได้นะคะ สุกแล้วจ้า เนี่ย เตรียมตัวไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สิแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้ ต้มปลาฮ้อนๆ กับสมุนไพรในสวนบ้านเฮา ไม่ ชื่อโรงเรียน ค่ะ ก็อิ่มกันไปกับต้มปลาของแนวกินถิ่นอีสานนะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามนั่นแหละนะคะ จากแนวกินถิ่นอีสาน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ